สวัสดีครับเข้าสู่เรื่องฟุตบอล จากที่มันมีการพัก สำหรับเกมทีมชาติก็คือเนชั่นลีกนะครับ ส่วน สโมสรหรือ ทีมที่ตามลีกต่างๆเนี่ยนะครับ หรือในลีกยุโรปเนี่ยนะครับก็เป็นการเบรกให้ ทีมชาติ แล้วก็ทีมชาติที่ไม่ได้เล่นในเนชั่นลีกเนี่ย ก็เล่นเกมกระชับมิตรนะครับเนื่องจากนักเตะส่วนใหญ่เนี่ย เล่นอยู่ในยุโรปเนี่ยนะครับการกระชับมิตรอย่างทีมชาติบราซิลเนี่ยก็จะมาจัดเกมกระชับมิตรเนี่ยอยู่ในยุโรปนี่แหละนะครับ ส่วน นักเตะของ liverpool เนี่ยนะครับก็ถูกเรียกไปติดทีมชาติก็หลายคนนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ ฟานไดฟ์นะครับก็ขึ้นโขก ประตูโทนเลยนะครับที่เอาชนะเบลเยียม แล้วก็ น่าจะเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วนะครับ ส่วนนักเตะ liverpool ที่ติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็มีเฮนโดกับเทรนต์ ปรากฏว่า มีรายชื่อติดทีมชาติก็จริงแต่ไม่ได้ลงสนามนะครับ ก็เพราะเหตุว่า เซาเกตเนี่ย เป็นกุนซือที่ ใช้ ทุกแท็กติกและวิธีการเล่นเนี่ยก็คือการ play safe นะครับ ก็คือเล่นรับแน่นๆไว้ก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยก็ใช้การเข้าทำแบบฉาบฉวย โต้กลับเร็วสวนเร็วแล้วก็ใช้ลูก set piece นะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปที่ผมอยากจะพูดถึงเซาเกตอยู่เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าตราบที่ ทีมชาติอังกฤษเนี่ยยังใช้เซาเกตอยู่ผมมองว่า ผลงาน ของทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็คงไม่ดีไปกว่านี้นะครับ ทีนี้ในคลิปที่ผมมาพูดคุยเนี่ยมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์นักเตะ liverpool พอดีเลยนะครับจาก แฟรงค์ แม็คอเวนี่ คนนี้เนี่ย ก็อายุ 61 แล้วนะครับก็เป็น นักเตะรุ่นเก่ามากแล้วนะครับ เล่นให้กับเวสต์แฮมเนี่ยในปี 1985 ตอนนั้นเนี่ยเล่นไปถึงปี 1987 จากนั้นก็ไปเล่นให้เซลติกเนี่ย ปีเศษๆนะครับแล้วก็กลับมาในปี 1989 แล้วก็ปี จนกระทั่งปี 1992 นะครับก็ได้ออกจากเวสต์แฮมไป เล่นให้หลายสโมสรนะครับแฟรงค์ แม็คอเวนี่เนี่ยก็เล่นเป็นกองหน้านะครับ แล้วก็ เป็นนักเตะสกอตแลนด์ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เฮฟวี่เลสนะครับว่า เฮฟวี่เลสเนี่ย เป็น นักเตะที่ ยังไม่มีความพร้อม ไม่เหมาะที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ จากคำที่เจ้าตัวเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็น commentator แหละนะครับเป็นนักวิจารณ์นะครับ ก็บอกว่า แผงมิดฟิลด์คือปัญหาของสโมสร liverpool นะครับ ทีม liverpool ในซีซั่นนี้เนี่ยก็ต้องเผชิญกับสภาพนักเตะเจ็บนะครับจนต้องไปยืม อาตูเมโลมา เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับแต่ผมมองว่าการได้อาตูมาเนี่ย ถ้า work เนี่ย ก็มีสัญญาที่ มันระบุไว้ว่าสามารถซื้อขาดได้นะครับก็อยู่ประมาณสัก37 ล้าน ก็เลยกลายเป็นว่า เฮวิลิสเนี่ยนักเตะวัย19ก็ลงสนามให้กับ liverpool เนี่ย มาหลายเกมแล้ว แล้วก็ เกมล่าสุดเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากโดยเฉพาะผมเองแหละผมวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับว่า ฟอร์มแย่ที่สุดแล้ว ในเกมล่าสุด ทีนี้ แฟรงค์ แม็คอเวนนี่เนี่ยบอกว่า ฮาร์วี่ เอลเลียตเนี่ย ยังไม่พร้อมสำหรับการลงสนามอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเป็นนักเตะที่มีแววเก่งก็ตามนะครับ เจ้าตัวระบุว่าผมคิดว่า liverpool เนี่ยพอใจกับแข้งที่มีแม้นักเตะเหล่านี้ จะไม่ได้ลงเล่นในทุกเกมก็ตาม แฟรงค์ แม็คอเวนนี่เนี่ย ให้สัมภาษณ์ ให้คอมเมนต์ให้ความเห็นกับ ฟุตบอลอินไซต์ พวกเขาดึงนักเตะใหม่เข้ามาตลอด เอเลียตเป็นนักเตะที่เก่งแต่เขายังไม่พร้อมสำหรับ premier league เขาอาจจะพร้อมลงเล่นในบางเกมแต่เขาลงเล่นทุกเกม ซึ่ง มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขา ยังไม่มีความพร้อมเพียงพอที่จะเล่นในระดับนี้ อันนี้ผมต่อเข้าไปนะครับ ใน คำพูดของแฟรงค์ แม็คอเวนนี่เนี่ยได้พูดด้วยว่า เขามีพรสวรรค์ชั้นยอด แต่มันแสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเขาคิดถึงเตียโก้มากมายแค่ไหนแน่นอนเตียโก้เนี่ยเป็นนักเตะ ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ยอดเยี่ยมแบบสุดๆนะครับแต่เขาบาดเจ็บง่ายแต่เมื่อ เขาได้ลงสนามเนี่ยเขาก็ครองเกมได้อยู่หมัดความเห็นตรงนี้ของแฟรงค์ แม็คอเวนี่ ถามว่าผมคิดว่าไงผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยกับแฟรงค์ แม็คอเวนี่แต่ว่าแฟรงค์ แม็คอเวนี่เนี่ยก็เคยวิพากษ์วิจารณ์นักเตะ liverpool เนี่ยอยู่ในช่วงหนึ่ง นั่นคือหลังจาก เล่นเกมที่33ในซีซั่นที่เรา speed จนกระทั่งแทรกเข้ามาอยู่ที่3ได้ติดโควต้า UCL ใน top 4เนี่ยนะครับ นัด33เนี่ยนะครับเราถูกนิวคาสเซิลเนี่ยตีเสมอ 1-1 แฟรงค์ แม็คอเวนี่เนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์นักเตะของเรา2คนก็คือซาดิโอมาเน่กับฟิมิโน่นะครับว่าถ้า liverpool เนี่ยใช้นักเตะ2คนนี้ liverpool เนี่ย จะ ไม่สามารถคว้าโควต้า UCL ได้ แต่ ปรากฏว่า liverpool ก็ทำได้สำเร็จและ ดีพอที่ไปถึงที่3ด้วยซ้ำไป เร่งแซง เชลซีเข้าป้ายไปนะครับตอนนั้นนี่สถานการณ์เชลซีนี่เหนือกว่าเราเยอะเลยนะครับ แต่ว่า liverpool เนี่ยก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้น ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป สนใจกับ แฟรงค์ แม็คอเวนี่มากมายแต่ประเด็นก็คือว่าถามว่าที่แม็คอเวนี่เนี่ยพูด ผมเห็นด้วยไหม ในทัศนะผมนะ ผมเห็นด้วยนะว่า ฮาร์วี่ เอเลียส ยังไม่มีความพร้อม ไม่ใช่พร้อมแบบ สามารถเอาเป็นตัวหลักแล้วก็ลงเล่นเป็นประจำเป็นขาประจำอยู่ใน3ตัวหลัก แต่ ในทัศนะผมเนี่ยผมมองว่าถ้าไม่ใช้ฮาร์วี่ เอเลียส ฮาร์วี่ เอเลียสก็ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะตัวหลัก นักเตะที่เล่นอยู่ประจำเนี่ย คุณภาพดีใช่เมื่อเทียบกับฮาร์วี่ เอเลียส แต่ประเด็นคือ นักเตะเหล่านี้กำลังอยู่ในช่วงของการโรยราแล้ว กลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยเล่นให้กับสโมสรแล้วก็ ยืนยาวมาจนกระทั่ง อายุย่างเข้าเลข3แล้ว ส่วนฮาร์วี่ เอเลียสเนี่ย อายุ19ย่าง20มันเป็นช่วงเวลาของการถ่ายเลือดและในการที่จะถ่ายเลือดเนี่ยมันจะต้องยอมให้นักเตะ ที่กำลังพัฒนาตัวเองเนี่ยได้มีจำนวนเกมที่ได้ลงเล่น ถามว่า ฮาร์วี่ เอเลียสเนี่ยเล่นแย่ไปเลยไหม ไม่ อันนี้บอกได้เลย มีบางเกมเท่านั้นเอง ก็เกมล่าสุดอะที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ไป ฮาร์วี่ เอเลียสเนี่ย เล่นไม่ตอบโจทย์แล้วก็แทบจะไม่มีตัวตนเลย แล้วก็มีความผิดพลาดในการผ่านบอลเนี่ยเห็นชัดๆแต่ เจ้าตัวเนี่ย จะรู้สึกชัดเจนมากกว่าเราอีก ถ้าถามว่าใครที่จะไม่พอใจฟอร์ม ของฮาร์วี่ เอเลียสมากที่สุดนั่นก็คือเจ้าตัวเองนั่นแหละ ที่เล่นในเกมนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าตัวรู้ ว่าเจ้าตัว เล่นไม่ดีเท่าที่ควร และถ้าไม่ให้ นักเตะแบบนี้ ได้ลงเล่นแล้วก็ได้พัฒนาจังหวะตัวเอง ผมบอกเลยว่า ไม่มีทาง ที่นักเตะเหล่านี้ จะแทรกขึ้นมาได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องไปซื้อนักเตะสำเร็จรูป ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ย กุนซือที่ชอบซื้อนักเตะสำเร็จรูป ไม่สนใจแล้วก็ไม่คิดว่าจะให้เวลากับ พวกวัยรุ่นพวกดาวรุ่ง นั่นก็คือมูรินโญ่ มูรินโญ่เนี่ยเป็นกุนซือที่ผมนี่ชอบพาดพิงมากที่สุดแล้วผมคิดว่า ถ้าไปย้อนๆดูเนี่ยผมพูดถึงมูรินโญ่นี่ เยอะมากเลยนะ ไม่รู้อะไรกันนักหนาเหมือนกันนะ ทีนี้ เมื่อมาดูอย่างนี้ ถามว่า ตัวฮาร์วีย์ เอเลียสเนี่ย มีปัญหามากมายจนขนาดที่ว่าเฮ้ย ต้องไม่เอาลงแล้ว แล้วก็ใช้ขาประจำเลยเนี่ยแต่ประเด็นก็คือว่า ถ้านักเตะเหล่านั้นเนี่ยอยู่ให้เราใช้มีสภาพร่างกายให้เราใช้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เฉพาะเดือนตุลาเนี่ย เล่นไป9เกมอ่ะ ใน 9 เกมเนี่ย มันต้องมีบางเกมที่เราจะต้องพักนักเตะเหล่านี้ แต่จะพักมากพักน้อยเท่านั้นเอง แน่นอนถ้าดีที่สุดตอนนี้ก็คือมีฟาบินโญมีเตียโก้มีเฮนโด แล้วก็ตอนนี้ทั้ง3คนเนี่ย พร้อมแหละ แต่ว่า มันจะพร้อมเล่นได้ทั้ง9เกมหรือเปล่า นักเตะที่เหลือเนี่ย ถามว่า จะเอามิลเนอร์เหรอ มิลเนอร์เนี่ย นับเวลาถอยหลังแล้ว ที่จะแขวนสตั๊ดแล้ว ประสบการณ์อาจจะใช่แต่จังหวะในเกมเนี่ย ผมมองว่าถ้าไม่ได้ลงเล่นบ่อยๆต่อให้มีประสบการณ์ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้อาตู ตอนนี้สภาพความพร้อมเนี่ยไม่รู้ได้แค่ไหนเจ้าตัวมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจใช่อยู่ ถ้าเทียบกับ ฮาวิเอเลียสกับเคอร์ติสโจนเนี่ย ถ้า บทบาทของการเคลื่อนที่ การ ไล่สกัดการตาม press ตามกดดันคู่ต่อสู้เนี่ย ผมว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยอาจจะดูดีกว่าถ้าเฉพาะตรงนี้นะ แต่ถ้าภาพรวมๆเนี่ยผมยังมองว่า ฮาวิเอเลียสเนี่ยเมื่อเทียบจำนวนเกมกับเคอร์ติสโจน ฮาวิเอเลียสเนี่ยดูดีกว่าแล้วเนบิเกต้าเองก็ ตอนนี้มีข่าวว่างอแงอยู่ เกี่ยงว่าต้องการันตี ให้เจ้าตัวเนี่ย ได้ลงสนามเป็นประจำเป็นตัวหลัก มันต้องลงทุนมันต้องยอมให้นักเตะเนี่ยได้มีจำนวนเกมที่ลงไปสัมผัสในสนามเนี่ยมากขึ้น เพื่อได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องปรับปรุงตรงไหนมีจุดบกพร่องตรงไหนแล้วก็ ทีมงานเนี่ย จะต้อง ทำระบบขึ้นมาเพื่อมารองรับ ก็คือมีการจับตาดูมีการตามสเกล ดูฟอร์มดูแนวทางการเล่นดูจุดบกพร่อง แล้วก็ มาพูดคุยกับนักเตะ เพื่อนักเตะเนี่ยได้พัฒนาตัวเองขึ้นมา ถ้าไม่ผิดมันก็ไม่มีการแก้ไข แล้วมันเป็นสิ่งที่ยังไงก็ตามเราจะต้องลงทุนเราจะต้องจ่าย เราไม่ได้จ่ายที่ค่าตัวที่มันแพงมากมาย เราก็ต้องจ่ายด้วยเวลาแล้วก็ บางอย่างที่มันไม่สมบูรณ์ ไอ้ความไม่สมบูรณ์มันเป็นเรื่องปกติของดาวรุ่ง แล้วก็มันไม่มีใครที่มันสมบูรณ์แบบ 100% มันหายากมาก การที่จะให้พักฮาวิเอเลียส กับการที่ให้ฮาวิเอเลียสเนี่ย ลงเล่น ไปสักระยะหนึ่งและโอเคมีบางจังหวะเนี่ยต้องบึงดึงและถ้าจังหวะเจ้าตัวเนี่ยมันเริ่มทรุดเริ่มเสียความมั่นใจ แล้วก็กลับมาปรับ มาโค้ชกันใหม่ มาเจาะเลยว่าแต่ละจุดเนี่ยจะต้องปรับปรุงตรงไหนโดยเฉพาะ การวิ่งการ ครอบคลุมพื้นที่ การ เล่นในแดนกลางของ liverpool เนี่ยมันจะต้องเข้าใจว่าจังหวะไหนที่ต้องวิ่งเข้าไปกดดันคู่ต่อสู้แล้วเวลากดดันเนี่ย จะต้องเข้าในเหลี่ยมไหนมันต้องมอง การเคลื่อนที่ของนักเตะคนอื่นที่อยู่ในสนามด้วย นักเตะของทีมตัวเองนักเตะของทีมฝั่งตรงข้าม เคลื่อนที่เข้าไปแบบไหนมันถึงจะได้เปรียบ จังหวะไหนที่ต้องเข้าชิด จังหวะไหนที่ต้องบีบ จังหวะไหนที่ต้องต้อน จังหวะไหนเนี่ยที่ต้องเข้าบอลแบบขาดเลย ไอ้สิ่งเหล่านี้ ฮาร์วี่ เอลเลียตเนี่ย ต้องรู้และสำคัญก็คือ เมื่อ liverpool เนี่ยเปลี่ยนเป็นฝ่ายครองบอล เจ้าตัวเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่แบบไหนและแต่ละจังหวะเนี่ยจะต้องเล่นยังไง ไอ้แบบนี้ มันไม่มีทางที่มาจินตนาการอยู่นอกสนามแล้วเนี่ยสามารถเอาความสามารถที่มันพร้อมเสร็จเลยลงมาในสนามได้ มันก็ ลงไปแล้ว มีข้อบกพร่อง ก็กลับมาโค้ชกันใหม่ มาติวกันใหม่ อาจจะมีบางช่วงเนี่ยต้องพักถ้าดูเหมือนเจ้าตัวเนี่ยเริ่ม มีอาการที่สูญเสียความมั่นใจอย่างรุนแรง ที่สำคัญก็คือการพักเนี่ย เพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วย ฟอร์มที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะมาจากปัจจัยหลายเหตุหลายอย่างไอ้ความไม่มั่นใจส่วนหนึ่งนะครับจังหวะการเล่นที่มันยังไม่ได้ ก็ส่วนหนึ่งอาการบาดเจ็บมันก็เป็นไปได้ มันต้องมองหลายๆอย่างแล้วก็ ต้องยอมลงทุน ต้องยอมจ่ายไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องจ่าย ถ้าสมมุติ ถ้าไม่ยอมจ่ายเลยเนี่ย มีการ ไปขุดพบ เพชร เม็ดงามมากก้อนใหญ่เลยแต่มันเป็นเพชรดิบๆที่ยังไม่เจรไน ต้องให้ช่างเจรไนมีความสามารถมีประสบการณ์สูงๆเนี่ย ทำการ ตัดเพชร ตามเหลี่ยมมุม ที่มันคุ้มที่สุดแต่แน่นอนในการตัดเนี่ยมันทำให้ขนาดเล็กลง เพชรขนาดใหญ่ น้ำดี แน่นอนราคามันสูงกว่าเพชรเม็ดเล็กๆแต่ไอ้เพชรเม็ดใหญ่ทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าคุณไม่ยอมเสียเลยเนี่ย คุณก็ไม่มีทางได้เพชรที่จะไปประดับยอดมงกุฎ คุณก็จะต้อง มีการวางแผนแล้วก็ ตัด จนกระทั่งเหลือเนื้อเพชรที่จะมาเจียระไน มาแต่งเหลี่ยมเพื่อให้มันส่งประกายได้ มันก็ต้องหาวิธีการออกแบบมาว่า จะยอมเสียไปเท่าไหร่ แต่การตัดแบบนี้เนี่ยมันทำให้มูลค่าของเพชรเนี่ยมันเพิ่มขึ้น อัญมณีทั้งหลาย มันก็ผ่านหลักคิดแบบนี้ ทั้งก้อนตอนได้มาเนี่ยน้ำหนักมันจะมากมายมหาศาลแหละ ก้อนใหญ่มากแต่มันก็ต้องตัดเป็นก้อนเล็กๆหลายก้อน แล้วก็ไปเจียหรือเป็นเม็ด ซึ่งเม็ดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ก็เล็กกว่าไอ้ก้อนเดิมๆเนี่ยเพชรดิบเนี่ย เป็น10 เท่าอ่ะ แต่นั่นแหละมันถึงทำให้มูลค่ามันเกิด นั่นเป็นสิ่งที่ต้องจ่าย ถ้าเก็บไว้ทั้งหมดเลย แน่นอนว่าคงไม่มีใครเอาเพชรทั้งก้อนแบบนั้นเนี่ย มาใส่เครื่องประดับมันก็เป็นเพชรที่ไม่มีความหมายเพราะมันก็มีเบลกายที่มันจะส่อง ให้เห็นว่ามันมีความเลอค่า มีมูลค่ามหาศาลแค่ไหน มันก็เหมือนกันการเจียระไนหรือการพัฒนาคน มันก็ต้องยอมลงทุน และสิ่งที่ได้มาเนี่ย ถ้า คนที่ลงทุนด้วยเนี่ย มีศักยภาพเพียงพอเนี่ย เราก็จะได้เพชรเม็ดงามมาประดับวงการ สำหรับ ฮาร์วี่ เอลเลียตเนี่ย ซีซั่นหน้า หรือเอาง่ายๆครึ่งซีซั่นหลังเนี่ย ฮาร์วี่ เอลเลียตเนี่ยจะดูดีขึ้น กว่านี้เยอะนะครับแล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆปี 2023 เนี่ยนะครับจะเป็นปีที่ ฮาร์วี่ เอลเลียตเนี่ย จะโชว์ความโดดเด่นขึ้นมา จะเป็นปีที่เจ้าตัวเปล่งประกาย แล้วก็จะมายึดครองและเป็นคนสำคัญในแดนกลาง อันนี้เอาหลักวิชาโหราศาสตร์เนี่ยมา พยากรณ์เลยนะครับ นี่ครับคือเรื่องราวของฮาร์วี่ เอลเลียตครับสวัสดีครับ